สูบน้ำบาดาล ต้องกรอกน้ำลงไปซะก่อน บ่ขึ้นจักเทื่อน้ำก็ได้ สูบน้ำใส่แห้งๆ แตกเลิบจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ท่อก็น้อยๆ ยามใดสิพอดอกจ้ะพี่น้อง ไฮ่นา สูบเบิดมื้อเบิดคืน สองมื้อสองคืนพุ้นล่ะนี่ ค่อยสิพอ ติดเครื่องสูบน้ำ ฮ่ายน้ำอยู่พุ้นจ้ะพี่น้อง ต่อท่อมา อันนี้นาเพิ่นแล้วละ อันนี้ นาข่อยอยู่นี่ติดกันกับเพิ่นอยู่นี่ สูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ต่อขึ้นมานี่ ต่อท่อไปนี่ สิไปใส่ไฮ่นั่นก่อน เพราะว่าไฮ่นั่นมันอยู่โนน ใส่ไฮ่นั่นก็ใส่ไฮ่นี่ เพราะว่าคันเต็มสองนี่แล้วก็ค่อยเป่งลงมาไฮ่นี่ น้ำเฮาก็สิบ่เสียถิ่ม ตอนนี้เฮาสูบมันก็ยังบ่ทันได้อิ่ม มันได้เต็มแล้ว เพราะว่ามันสูบน้ำใส่ใหม่นะ มันแตกขี้ตะเลิบพุ้นนะ เสื้อมันสิเต็มขี้ตะเลิก พี่น้อง ข่อยคองเงินชดเชยค่าน้ำท่วม คองอยู่ซุมื้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู ข่อยจะได้เอามาลงทุนต่อ เบิ่งตอเฟืองข่อยโลด น้ำท่วมนะจ้ะพี่น้อง น้องเบิ่งซอยข่อยแด่พุ้น ข้าวก็งามงามเด้ บ่แม่นบ่งาม แต่น้ำมาท่วมเบิด บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยน้ำท่วมอยู่ ข่อยก็คองอยู่ซุมื้อ ข่อยสิมาเฮ็ดนาปรังต่อ ตอนนี้ข่อยสูบน้ำใส่แล้วพุ้นน่ะ ข่อยสิเฮ็ดนาต่อ นาปรังต่อ ข่อยสิเอาทุนที่ว่าเพิ่นซอยเหลือน้ำท่วมน่ะ มาลงทุนต่อจ้ะพี่น้อง มาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันเฮ็ดต่อ ซึ่งข่อยจะอดเอารถน้อยนะ รถเดินตามนะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเอา บ่จ้างรถไถกะซั้นนะ บ่มีเงินสิมาจ้างรถดอกจ้ะพี่น้อง ข้าวปีนี้บ่ได้พอเม็ดนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ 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 พุ้น ตายเบิดพุ้นน่ะ น้ำท่วมนะ ข่าวดีเพิ่นมาประชุมแล้วล่ะ ว่าสิได้เงินแล้วล่ะ จักมื้อใดพี่น้องเอ้ย คองซุมื้อ ตะลุโตนบ่นี่ เห็นบ่ ตอข้าวข่อยนะ จะมาลงทุนเฮ็ดนาปรังต่อนี่ล่ะ บ่คุ้มค่าดอก เงินซ่อยเหลือก็ได้ บ่คุ้มค่ากับการที่เฮาจะได้ข้าว ข้าวเฮาตายเบิดพู้นน่ะ คือว่าล่ะพี่น้อง กำขี้ดีกว่ากำตด <laughs> ให้ได้หน่อยก็สิเอามาเฮ็ดต่อนี่ล่ะ มาซื้อน้ำมันซื้อปุ๋ยต่อนี่ล่ะ มันสิได้จักพอสอบบ่ ปุ๋ยก็ได้ นาข่อย 3 4 5 ไร่นี่ ตายเบิดนี่ พี่น้องคองคือข่อยบ่ <laughs> คองเงินน้ำท่วม สิมาลงทุนต่อนาปังนี่ คองคือข่อยบ่หมู่เจ้า ข่อยคองแล้ว ข่อยบ่ได้ขายข้าวเนาะ น้ำท่วมตายเบิดเนาะ ข่อยบ่มีทุนสิมาลงทุนต่อเนาะ ข่อยก็คองแต่เงินน้ำท่วมอยู่นี่แหล้ว ปานนั้นข่อยไปเซ็นน้ำมันมาหลายร้อยแล้วนี่พี่น้อง เซ็นมาสูบน้ำนี่ ถ้าเงินซ่อยเหลือน้ำท่วมนี่ ข่อยเซ็นมา 400 500 แล้วนี่พี่น้อง หั่น ติดรถสูบน้ำอยู่พุ้น ตึมๆ มาพุ้น คองคือข่อยบ่หมู่เจ้า มื้อใดสิได้ล่ะพี่น้อง สิได้มาซื้อน้ำมันใส่รถไถนาเฮ็ดนาปังต่อนี่ คองอยู่ซุมื้อข่อยก็ได้ เพราะว่าข่อยบ่มีทุนสิเฮ็ดต่อแล้ว ข่อยน้ำท่วมข่อยตายเบิดแล้ว สิเอาเงินไสล่ะมาลงทุนต่อ คันแม่นได้เงินไร่ละพันมาก็สิเอามาซื้อน้ำมันตั๊วเนาะ เฮ็ดนาต่อตั๊วเนาะ มาซื้อปุ๋ยได้สอบสองสอบก็เอาตั๊ว คือข่อยว่าล่ะพี่น้อง <laughs> กำขี้ดีกว่ากำตด <laughs> เว้าแล้วอยากหัว อีโตนเจ้าของก็ท่อกันพี่น้อง ลงทุนนาปีไปบ่ได้คืนพอบาท ผู้ใดเป็นคือข่อยแด่ล่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อ <laughs> จ่มอยู่คันนาพี้ล่ะ มาสูบน้ำใส่นา สิเฮ็ดนาปังต่อท่ง บ่เฮ็ดสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ลุบทุนก็ได้เฮ็ดใหม่คือเก่า เฮ็ดไปเป็นหนี้ไปเรื่อยๆ คันแม่นข้าว ราคาข้าวนาปังดีก็สิไคแหน่ พอได้ใช้หนี้ คันแม่นสิมาละ ข้าวนาปังก็บ่ดี ราคาข้าวก็บ่ดี ก็พอดีละเป็นหนี้ตื่มข่อยก็ได้ คันเฮ็ดนาปีน้ำก็มาท่วม ลืมตาอ้าปากบ่ได้ละข่อย ชาวนา เฮ็ดก็บ่ได้ คันน้ำบ่ท่วมก็ได้อยู่ดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้มันยากนำน้ำมาท่วมบางอย่างนี่ล่ะ ปีใดน้ำบ่ท่วมก็ได้อยู่ดอก ถามว่าท้อบ่ ท้ออยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเซาเฮ็ดบ่ได้ <laughs> สิไปเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เฮาอาชีพเฮ็ดนาเนาะ เฮามีไร่มีนา เฮาก็เฮ็ดนานี่ล่ะ เฮาไปเฮ็ดธุรกิจอย่างอื่น เฮาก็เฮ็ดบ่ได้ เฮาบ่มีเงินก้อนสิไปเฮ็ดคือเพิ่นน่ะ เอ้า สู้ต่อไป ข้อยก็คองอันนั้นล่ะ <laughs> คองอันแนวเดียวหั้นล่ะ